สวัสดีค่ะ นี่คือการอ่านพลังงานไพ่ให้กับชาวราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หากคุณพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มเช็คกันเลยนะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่ของการงาน หากคุณกำลังเรียนรู้งานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ย การทำงานร่วมกันเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เมื่อคุณและเพื่อนร่วมงานเนี่ยได้เอาพลังไอเดียและทักษะหลากหลายมารวมกันเนี่ย ความเป็นทีมเวิร์ก ความเป็น team player ก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ คุณกำลังจะก้าวผ่านบททดสอบได้สำเร็จนะ การเงิน The Moon ออกมา The Moon เนี่ย อาจจะหมายถึงแค่บางคนนะคะ จะมีใครกำลังเหมือนจงใจจะหลอกใช้เงินคุณอยู่ อาจเป็นไปได้นะ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ อย่าระแวงจนเกินไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอก็อยากให้คุณฟังเสียงของสัญชาติตัวสัญชาตญาณตัวเองดูนะคะ เพราะว่าไพ่ The Moon นะเซนส์คุณจะแรงนะ คุณจะรู้ว่า จะมีใครมาหลอกคุณหรือเปล่า เจ็ดถ้วยนะคะ เป็นเรื่องของสุขภาพ สำหรับสุขภาพเนี่ย คุณอาจจะ ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันในเวลา ในเวลาใกล้เคียงกันนะคะ ไอเดียบรรเจิดนะคะทำหลายๆอย่างมากจนเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้นะ หรือได้รับบาดเจ็บได้นะคะ ลองพยายามลดภาระงานของคุณลงให้อยู่ในระดับที่คุณสามารถจัดการได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมให้เวลากับตัวเองด้วย เพื่อสุขภาพจิตใจที่ดีด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดู ว่าไพ่และพี่หญิงคู่นี้เขาอยากจะ บอกอะไรเรานะคะ เหมือนมีเหมือนคุณจะมี พลังงานผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เป็น หรือไม่ก็คุณอาจจะได้ไปเป็นส่วน ส่วนหนึ่ง ของผู้หญิงคนนี้นะคะเขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ มีไหวพริบ มีความฉลาด มีความจริงใจ พูดคำไหนคำนั้น เขาจะเป็นคนที่ปกป้องคุณได้ ช่วยเหลือให้คุณเอาชนะอุปสรรคและปัญหาไปได้ ไอ้มองว่าคุณจะได้รับคำวิจารณ์ที่มีเหตุผลที่น่าฟังจากเขาอ่ะ ขอให้คุณได้ เปิดรับคำวิจารณ์นะคะ เปิดใจให้กว้างๆนิดนึงนะคะ ฟังในสิ่งที่เขาพูด เพราะว่าสิ่งคำพูดของเขาเนี่ยอาจจะเป็นพรให้คุณก็ได้นะ เป็นคำพูดที่มาจากใจจริงจากข้างในของเขาเลยนะคะ อาจจะไม่ใช่คำหวานๆ ก็อาจจะเป็นคนที่พูดห้วนๆด้วยซ้ำนะคะ แต่กลับช่วยให้คุณมีพลังนะคะ ไพ่บอกว่าจะมีใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ ให้คุณได้คลายความกังวลใจนะคะ คนคนนี้เขามีพลังงานในความเป็นแม่สูงนะ มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อโอกาสดีๆทั้งนั้นเลย ไม่ใช่แค่เพียงชีวิตเขาเอง แต่รวมไปถึงชีวิตของคนอื่น ชีวิตของคนรอบข้างด้วยนะคะ มีพลังงานของเป็นผู้ปกป้องได้ดีอะค่ะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ คุณจะดูมีชีวิตชีวามากกว่าเมื่อก่อน ไพ่ก็บอกว่างั้นนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อก็คุณลองเปรียบเทียบดูก็ได้นะ เอาง่ายๆว่าคุณลองมองย้อนไปว่า สองสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาหรือ สองสาม วันที่ผ่านมาค่ะว่ามีอะไรหรือเปล่าที่ทำให้คุณรู้สึกยิ้มง่ายขึ้นหรือหัวเราะได้บ่อยขึ้นนะคะ บางคนนี่อาจจะเช็คดูก็ได้นะว่าคุณเนี่ย ติ๊กเลย ติ๊กเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันวันหนึ่งเนี่ยคุณยิ้มกี่ครั้ง คุณหัวเราะกี่ครั้ง คุณบึ้งตึงกี่ครั้ง ถ้าคุณนับไม่ได้นะ มันเยอะอะ นั่นก็แสดงว่าคุณ รู้สึก คุณมีอะไรบางอย่างมาทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น อยู่ดีๆคุณก็ยิ้ม อยู่ดีๆคุณก็หัวเราะไง ยิ้มให้ตัวเองในกระจก อันนี้ก็นับเหมือนกันนะคะ อะไรที่ทำให้คุณยิ้มได้นะคะ เวลาที่คุณอยู่คนเดียว หรือเวลาที่คุณอยู่กับคนอื่นเนี่ย อันไหนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากกว่ากันในแต่ละวัน นั่นแหละคือความสุขของคุณนะคะ คุณจะรู้สึกชัดเจน มั่นใจ และรักในสิ่งที่คุณมีมากๆนะคะ คุณจะไม่คิดมากเหมือนเมื่อก่อนละ เพราะว่าคุณจะโฟกัสกับสิ่งที่คุณมีแค่นั้น แล้วก็โอกาสที่อยู่ข้างหน้า โอกาสที่กำลังจะเข้ามาหาคุณแค่นั้นนะคะ พลังงานเบามากค่ะ ความมีวินัย ความมีบุคลิกที่อบอุ่น และการที่คุณนับถือตัวเองเนี่ย จะทำให้คุณไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนาได้ง่ายนะ คุณมีพลังงานของความเป็นนักรบของความที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงอยู่ข้างในคุณเลย แล้วคุณก็มีพลังงานใหญ่ๆ คอย support คุณด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่มี power ก็ได้ หรืออาจจะเป็นพลังงานที่คุณมองไม่เห็นก็ได้นะคะ สิ่งสิ่งนี้ทำให้คุณมีความมั่นใจ มีความแข็งแกร่งข้างในอะค่ะ เวลาที่คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอะ คุณจะมีพลังที่มีชีวิตชีวา มีความร่าเริงนะคะ เนี่ย สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณทำอะไรก็สำเร็จนะคะ เกือบตลอดเวลาเลย ต่อมานะคะ คุณจะมีความเป็นเด็กนะ มีความซื่อ มีความบริสุทธิ์ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ มีพลังงานซนๆเหมือนเด็ก มีความกระตือรือร้น อยากรู้อยากเห็น ชอบที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ใหม่จริงๆ บางคนเนี่ยคุณอาจจะ ไปเรียนการทอผ้าก็ได้ ทอผ้าซิ่นใส่เองแบบนี้ ตัดเสื้อไหมใส่เอง หรือไม่ก็ปลูกดอกไม้อะไรที่มันยากๆแบบนี้ค่ะ คุณจะลองทำในสิ่งที่มันยากๆ สิ่งที่มันท้าทาย คุณจะ เอาดึงพลังงานเมื่อตอนที่คุณอายุ สิบ สิบสอง ขวบเนี่ยเอามาใช้ พลังงานตอนนั้นทำให้คุณรู้สึกร่าเริง รู้สึกสดใส คุณจะนึกถึง แล้วคุณก็จะ กลายไปเป็นแบบนั้น คุณจะมีพลังงานที่พลังเยอะอะค่ะ มีสุขภาพดี จะทำให้คุณมีมีสุขภาพดี มี อ่า มีจิตใจที่แบบสดชื่นมาก ทั้งอารมณ์และจิตวิญญาณของคุณด้วยนะ จะรู้สึกเบา จะรู้สึกโล่งนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของความรักกันเลยนะ ขอให้กับคนมีคู่ก่อนนะคะ Family ก็ออกมาด้วยนะคะ บางคนเนี่ย กำลังจะแต่งงานด้วยนะ เหรียญทั้งนั้นเลยค่ะ มีแต่เหรียญเลย มีการประสบความสำเร็จ มีความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง เป็นไพ่ที่สวยมาก ตามรู้สึกจากหน้าไพ่อะเป็นไปได้ ว่า คุณกำลังจะแต่งงานหรือกำลังจะย้ายเข้าไป สู่ครอบครัวที่มีความเพียบพร้อมนะคะ มีค่านิยมเดียวกันน่ะ มีรสนิยมคล้ายๆกัน ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะ มีรากฐานความมั่นคงดีอยู่แล้ว คุณทั้งคู่ก็ดูเหมาะสมกันมากในอาชีพการงาน ทั้งการงานการเงินนะคะ ไม่ต่างกันมากเลย ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ต่างคนก็ต่างที่จะแบบคอยช่วยเหลือกันและกัน คู่ของคุณนะ เขาพร้อมที่จะ support คุณ เขาดูแลใส่ใจทั้งงานบ้านงานเรือนงานนอกบ้านด้วยนะคะ การเงินไม่ขาดตกบกพร่องอาหารก็ดูแล ถึงเขาจะไม่ได้ลงมือทำเอง เขาก็จะมีคนทำให้เป็นคนสั่งการนะคะ เขาจะคอยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณนะคะ ขอให้รักษาความสมดุลนี้ไปเรื่อยๆนะ ชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ จากหน้าไพ่ประสบความสำเร็จนะคะ ดูเหมือนคู่คุณจะเป็นคู่ เอ่อ เขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีนะคะ ขอชื่นชมค่ะ เป็นไพ่ที่น่าชื่นชมมากนะ เหมือนกับสู้มาด้วยกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันและกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเรื่องความรักของอ่าคนโสดนะคะ เป็นเรื่องราวของคนโสด มีพลังงาน อืม เหมือนแบบ ยับยับแต่ไม่ต่อยสักทีนะ แอบรักแอบมองหรือเปล่านะคะ แอบดูอยู่ห่างๆ มีแอบจริงๆด้วยนะคะ เจ็ดดาบเนี่ย เออ คนโสด คุณอาจจะเคยเจอคนคนนี้มาแล้วนะคะ ด้วยเพราะโชคชะตานำพามาให้เจอกัน คุณกำลังแอบชอบเขาอยู่อ่ะ อืม แอบปลื้มในศักยภาพของเขา นะคะ ความสามารถของเขาที่สามารถมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์ในทุกๆด้านของชีวิตนะ คุณรู้สึกทึ่ง รู้สึกว่าเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ ชอบ คุณรู้สึกอิ่ม อิ่มแบบปนปิติสุขเมื่อ เมื่อได้เห็นคนคนนี้ ได้แสดงศักยภาพอะไรบางอย่างออกมา คุณอาจจะดูเขาผ่านโซเชียลก็ได้นะคะ มันง่ายมากนะช่วงนี้ คุณอาจจะเห็นเขาแอบไปส่องเขาแบบนี้นะคะ คนคนนี้ทำให้คุณได้มองเห็นเป้าหมายในชีวิตของตัวเองชัดเจน เขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ นะคะ ให้คุณมีความทะยานอยากอะอยากที่จะบรรลุสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำให้ได้อย่างแท้จริง คุณจะไม่ไขว้เขว นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าจักรวาลเนี่ยเขาอยากจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายในชีวิตโดยนำคนคนนี้ มาให้คุณได้พบเจอนำมาให้คุณได้มีแรงจูงใจ มีความกระตือรือร้นนะคะ ส่งเสริมคุณอยู่ห่างๆนะคะ ทางจิตใจเป็นอาหารทางจิตใจทางจิตวิญญาณให้กับคุณนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณต้องการจะให้คนคนนี้เขา เขารู้ว่าคุณชอบเขาอ่ะ คุณต้องส่งสัญญาณเองนะ คุณต้องทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้เขาสนใจคุณเอง โชคชะตาช่วยคุณได้แค่ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งนั้นน่ะ คุณต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะ ก็เนี่ยค่ะ คือทั้งหมดแล้วนะ สำหรับการอ่านพลังงานไพ่ของไอที่มีให้กับชาวราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะ หากคุณฟังแล้วชอบ ไอก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุตส่าห์แบ่งเวลาเข้ามารับชม ไอขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้ สำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ